สิ ไปทางไหน สำหรับสุธรรมาสุนันทาจุจิตตา
โลโล
เฮ้ย ไปจังไหนมาจังไหนมาคือโพโพเพเวลวงมาจังไหนนี่อันนี้เมืองนรกเด้นี่ เจ้าสิไปได้ง่ายๆบ่เหรอ
โอ้ยผู้ขาละตกใจเบิด แม่นโตอีหยังนี่เหรอ เฮ้ย แม่นโตอีหยังแนวนี่ ยมมาโทษ โอ้ย คือไล่ทำไทยอยู่คอยว่าแม่นแนวกินแม่งเมาน่ะนะ โอ้ย ให้ผู้ขาเบิ่งคักๆในทอน โอ้ย คือเหม็นแท้ ยมมาโทษอีหยังคือเหม็นแท้ เจ้าโตดบ่ โอ้ย เมือง อวยหลังมาให้คอยเบิ่งกันนะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> กางเกงใน คอยว่าแม่นพื้นเถื่อน กางเกงในยมมาทูตคอยว่าแม่นพื้นเถื่อน เบื้องหน้าเพื่อนนั้นดูดีดูดีเบื้องหลังมีแต่ขี้กากพี่น้อง คอยว่าท่านเป็นขี้ทูตว่าแม่นท่านยมทูต เจ้านั่งลงเบิ่งให้คอยเบิ่งคักๆก่อน ว้าย ใบหวยพร้อมพี่น้อง พี่น้อง คอยเห็นเพิ่นนั่งใบหวย010เด้อพี่น้อง โอ้ยผู้ขาซื้อว่าสุธรรมา โดยขาหน่อย สุนันทา ไม่เพื่อนนี่นะ อ้าว
โล
กะเจ้าเอิญข่อยมาข่อยกะมาสันตัว กะจังเอิญซื้ออยู่วอนวอนอยู่
คือเดียวนี้
นั่งลง
พวกเจ้าสุธรรมาสุนันทาสุจิตตา
แมน
ได้มาเมือง นรก
โอ้ยขาหน่อย
คือเดียวนี้พวกเจ้านั่นเป็นหยัง
นั่งลงแน่ข่อยเหม็น
โอ้ย ใจย่อมมาถูดนางสังบอกเจ้านั่นตัวนางลงให้
โอ้ยนั่งอยู่นี่ก็ได้ดอกเนี่ยพอ มิแต่ข่อยสิยับเข้าไปใกล้ๆเอา
เฮ้ยอย่าหยับมาไก่แห่งงูมีเมียมาหลายปีแล้ว
เป็นเนาะ
เจ้าซื้อว่าจังได
สุธรรมา
สุธรรมาและอีนั่นซื้อจังได
สุจิตสุนันทา
สุนันทาสุธรรมาสุนันทา ตั้งแต่เจ้าเป็นมนุษย์เจ้าสร้างความดีอย่างนี้
โอ้ย เรื่องความดีความงามผู้ขาบ่อืดบ่อยาก
เฮ็ดหยังหาเหา
บ่ เมื่อคืนนี่ ผู้ขาก็ไปวัดอยู่เด้
ไปวัด
เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นโทรมา
ไปเอาข้าวต้มน้ำพระสมบ่
บ่ เพิ่นว่า แม่สุธรรมาเอ้ยเพิ่นว่าเน้นสิกเบิดแล้วเพิ่นว่า เขามานอนเป็นหมู่หลวงพ่อแน่เพิ่นว่า
ไว้โตนั้นละแหงตกนรก
เอา
เฮ้ย
ค่อยกลับไปได้อล่ะเอาไปทำบุญเนาะหลวงพ่อเพิ่นสิฝังผ้าฝังลูกนิมิตเพิ่นว่าสนอก
ไว้ เอาละ พวกเจ้าเป็นคนใจบุญสุนทาน
โดยขะน้อย
ขุดนำบอกอสาลาสังฆทานไปทุกมอง
ไป
แต่ว่าบ่ได้ไปลักของวัดตัว
บ่ เอามาซ้ำกะตาหนึ่งนี่ล่ะ
ไว้ โตนั่นละแห้งโตบาป
เอ้ยเบาเล่นเบาเล
เว้าเล่นบ่เป็นหยัง
่น
เอาจังสิ
ไม่ใช่สีฝุ่นดอก
บ่
แม่นข่อยเออ
เจ้าทั้งสองได้ขุดนำบอกอสลา บัดนี้ให้เจ้าไปเกิดเป็นเทวดา ไปรักษาองค์อินเดอร์
เอาข่อยตายแล้วบ่นี่
ตายแล้ว
อุ้ย อุ้ยคือดีแท้
ตายแล้ว
ข่อยดีใจ ข่อยสิบ่ได้ใส่หนี้ใส่สิน
ไว้ กะใส่คือเก่านั่นล่ะข้าเจ้าเหตุกรรมบ่ดี เจ้านี่เพิ่นเป็นล่อเจ้าอยู่บุญ
ขั้นสันผู้ขาไปก่อนเด้
ไป ไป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 
อ
น่ะ มันต้องจังสั่นพี่น้อง เฮ็ดดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปเว้ยมันบ่แม่นได้พี่น้องเฮ็ดชั่วนี่บ่ดี สนั่นก็ต้องเฮ็ดดีเด้อพี่น้องเด้อไปวัดไปว่าก็จะไปลักถ้วยลักบวงมันสิบาปสันดอกเอาละ ผู้ขาก็สิเล่งงานลงไปอีก ซองลงไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเบิดมนุษย์แล้ว ผู้ขาก็สิไปหานักโทษ แต่ว่าเมืองนรก บ่คือ เมืองมนุษย์พี่น้อง เมืองมนุษย์ สมมติว่าเขาเอาเขาไปให้นักโทษ นายคุ้มคุกเพิ่นก็สิเอาเขาไปให้ แต่ว่าเมืองสวรรค์ เมืองนรกนั่นบ่ได้เป็นจังสั้น เอาไปให้10 ปี 20 ปีก็บ่ทันได้กิน จนกว่า สิเบิดกรรมเบิดเวรเพิ่นจังสิเอาไปให้เอ้า มองไปทางนั้นแม่นผู้ใดอีกเนาะว่าแม่นเบิดแล้ว สมคือห้องคือไห้มาแทนอบาทเนี่ยเนาะ เพิ่นเป็นทุกข์เป็นกรรมอีหยังเนาะเฮ้อ
อุ้ยคือเหม็นแถวๆนี้
ว้าย
อี
อุ้ย มันเป็นไอมาคามโนไปหอดไก่แล้วบ่เดีย ไอมาคามโนของเมียไปใส่นอ คือบ่ถามเมียแน่ แม่อ๋อ เห็นบ่เห็นผัวนั่งบ่ไอมาคันมาโนผู้รูปหล่อ
เสียงแววๆมาอีกแล้วพี่น้อง
อา ย
ให้มาแล้วบัดนี้ หยุด เจ้าเป็นไผไปจังใดมาจังไหนเหรอสิมาผ่านด่านข้าพเจ้าไปจังใด
โอ้ย โอ้ ย
เฮ้
มาเด้อกวน มาอยู่กับเนื้อกับโตเด้อโอ้ยว่าเป็นผี
ไว้
เห็นผัวเขานี่มันหนีบ่
ผัวเจ้า เท่ามาขามนพแม่นบ่
ผัวเขาในไอ้มาคมโนผู้ใจบุญ
นั่นละ ข้าพระเจ้าทรงไปเมืองสวรรค์แล้ว
ส่งไปแล้ว
แม่นละเจ้าบ่ทันเขาดอก
ก็ได้สิไปหาผัว
เจ้านางสุสดาแม่นบ่หยุด ไปบ่ได้
เป็นอย่างก็ได้สิไปหาผัวบ่ได้
<laughs> เจ้าเป็นมนุษย์ บ่ได้สร้างน้ำทำบุญ หวีแต่ผมแย่งแต่แหวนทาแต่แป้งแย่งหน้าแหวนบ่ว่าง เจ้ากะต้องตกกะต่ำลำบาก เฮ้ไปบ่ได้
เป็นอย่างเสกคนนี้ไปบ่ได้
เจ้าน่ะเป็นคนบ่สร้างน้ำทำบุญเป็นมนุษย์ ย่านแต่แหล่ย่านแต่ดำ เมื่อผลกรรมของเจ้าออกมา เจ้าก็ต้อง บ่ได้ขึ้นสวรรค์นะเพิ่นเข้าใจบ่
ก็ได้อยากไปน้ำอายมาคมโนผู้ใจบุญ
บ่ได้
ให้ข้าน้อยไปซาสิเป็นตายลายดีและก็ตามแต่ ก็ได้อยากไปน้ำอายมาคมโนหลาย
สุธรรมาเพื่อนก็ไปแล้วสุจิตตาก็ไปแล้วเหลือแต่เจ้าเจ้าเป็นคนบ่สร้างน้ำทำบุญนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต่อไป ข้าพระเจ้าเองจะให้เจ้าเป็นนางนกกระยางข้าว <laughs> ข้าวไปแล้ว
โอ้ยมาคือคิงข้องตายแต่น้อนี่
<laughs>
จ่ายมทูตบอกว่าให้เคยไปอยู่เถือกเขาหิมาลัย เป็นนั่งนกกระย่างขาวยางยองอยู่ริมน้ำ หากินกุ้งกินซิ่วไปตามสาวราสนาอีโนยบ่ค่อยได้ห่วมผัว สุสดาหูแล้วว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง ขั้นสุสดาได้ร่วมกันกับอายมาคามนพและก็น้องทั้งสาม ป่านนี้สุสดาคงเสียบไปใส่กรรมเป็นนางนกกระยางขาว จำเป็นสุสดาต้องไปอยู่หนองน้ำ อยู่เทือกเขาหิมาลัยปราศจากนกตัวผู้ สุสดาเอ พอได้ยินความเบา หัวใจเบาเป็นบางบอน โน โอ้ยทำแต่กรรมบุญบ่สร้างปางกี่จือบ่ลืม มีแต่นอนท่าแป้งแยงเอา ได้แต่องค์ก็แต่ทรงท่าแต่แป้งไว้กำน้องไว้กำน้อง แม่นจองนะ แม่นจองนะ โอ้ย น้อง สุสดาสิไปใส่กรรม เป็นนั่งนกกระย่างขาวอยู่ผู้เดียวปราศจากนกกระย่างขาวตัวอื่นๆเพราะว่าสุสดานี่มีกรรมมากมาย หัวจังสีสิไปทำบุญทำทานกับผัว กับพวกน้องๆสุสดาสิกลายไปเป็นนกกระย่างขาวยางยองอยู่ริมนา
บัดนี้ว่าโอ้น้อยแม่เอ๋ย ละผมสิแถมพรให้ศรัทธา ทั้งเจ้าภาพ ขอให้ลูกลาบได้สมแมงดังประสงค์ ละจิตจำนุ่งคงมันบุญสำคัญเจ้าได้แต่ง ให้อยู่ดีมีแหงนับแต่ปีไม่มีให้รวยล้นผู้สุคน ละสิ่งประเสริฐแล้วบ่เขินขาดแนวใดนอแม่นอ ละมีกระปาอาหารพองดอกยาโนปาปิง ละผมมีแสนมาลำให้อาจารย์ดอกจันมาลำซอย โอ้ยใจบ่ถึงเหตุบ่ได้ไก่ไก่กะส่งซอง ไปแล้วพี่แล้วน้องให้มามวนเอาบุญนี้แรง สารทุนละทำทานอวยบานลงปงไว้ ละว่าสาธุสาธุเด้อ โอ้ย ละแล้วว่าสาธุเด้อ ผมสิแถมพรให้มีชัยสิทธิโชคโรคอีหยังแทรกซ้อนให้หายถอนในสวงเศร้า ละแม่นจะมีลูกเต้าก็เว้าง่ายอวยฟังความ ยาสุเป็นคนรักอวยเดินคลองเมืองบ้าน ละทั้งการงานให้สูงขึ้นเงินทองเงินทองโอ้ยอย่าตกต่ำดีหนอ ขอให้คุณพระพุทธขอให้คุณพระธรรมให้เจ้านำแนบข้างล้างหายยาสูมี ให้ถึงลอตเตอรี่ที่หนึ่งรางวัลเด็ดเด้อลุงเอ๋ย นิ้วมือสวมแหวนเพชรนั่งรถเก๋งคันโก ละสอยทองคำพ่อปานโสเต็มตัวเดี่ยมยาบยาบบุญเจ้าภาพสั่งไว้ให้เจ้าได้ลังพร ให้อายุยืนละกรหินอุ่นผู้ผาเด้อเอ๋ย ละทั้งในมือหูตาบาดแก่ลงบาดแก่ลงอย่างงอแงน ละกับทั้งแฟนอยู่ริมหานให้เจ้าสุขสำราญอย่ามีได้เหงาหวม ลามาหวมบุญมือนี่ส่งรอยยิ้มให้แน่เด้อ ลาใจให้เกือทำท่าบ่จักกันเด้อแฟนเอ้ย ลาขันสิตัดสัมพันธ์ให้ห่างกันแต่เพียงลาง ลานางเอ้ยนาง นางเอ้ยนางขันบ่ตีว่าอายเท่าบาลาเศร้าลำโอ้ยสิไปส่ง เด้อแฟนเอ้ย เจ้าพวงตรงแก้มแยงเดียวจากแม่นงามลาแม่นสิอยู่ฝากน้ำคุณละฟังไกลกัน ขานมีความสุขสันแต่งลงอย่าลืมอาย ลานางอาเป็นสายอยู่ริมหัวผัวเพื่อให้เจ้า มวน ฟ้อนเกี่ยวกันนวลควรจะมีเศร้าเก่ามอง ละหักกันอย่างพี่น้องบ้านหนึ่งเมืองเดียว ให้เจ้าเที่ยวตามหาผลปลายกันจำละผมหมอลำสิลงไว้ ผมมีเสียนสิลงไว้ไว้อภรใจ ไว้สากร ละจัง มายำแมงซ้อนลาบุญบ้านเฮาอีกเถื่อนะ สถาเจ้า ผู้สู่คนโอ้ยนรใหญ่ โอ้ยลาโอ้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  โอ้ยลาเดิม
พี่น้องคะ ยังเวลาอีกบ่ถึงชั่วโมงนะคะเนาะ คุณแม่เจ้าภาพสถาเพิ่นว่า เอาเตยเตยล่าซะเพิ่นว่า <laughs> จัดเป็นคอนเสิร์ตนะ <laughs> จัดเป็นคอนเสิร์ตซะเพิ่นว่าพ่อได้ฟ้อนในยาวมวนๆน้ำกัน